เด็กชายเพียงผิวปากบนเรือ ทันใดนั้นหนอนทะเลจำนวนมากก็เข้ามา พวกมันกัดกินจนเรือพรุนไปทั้งลำ ไม่นาน เรือก็จมดิ่งสู่มหาสมุทรโชคดีที่ทุกคนบนเรือรอดชีวิตได้ แต่เมื่อเด็กชายกลับถึงบ้าน แม่กลับไม่ถามว่าเขาปลอดภัยหรือไม่ เธอสนใจเพียงเรื่องค่าจ้าง เขาคุ้นชินกับเรื่องนี้แล้ว ถึงกระนั้นเขาก็ยังเก็บออมเงินซื้อปิ่นปักผมมาให้แม่ แต่เธอกลับปัดทิ้ง พร้อมบอกให้นำไปขายเป็นเงินสดจะดีกว่า เด็กชายไม่เข้าใจทำไมความหวังดีของเขาถูกปฏิเสธอยู่เสมอ ด้วยความคับข้องใจ เขาจึงทำสิ่งที่ตนมักทำเป็นประจำ นั่นคือการผิวปากกับตัวเอง ตอนนั้นเองที่กิงโกะปรมาจารย์ด้านแมลงปรากฏตัวขึ้น เขาบอกว่าเด็กชายมีพรสวรรค์ที่หายาก ทุกครั้งที่เขาผิวปาก เขาสามารถสั่งการฝูงหมูชีนกได้ คนทั่วไปมองไม่เห็นพวกมัน พวกเขาได้ยินเพียงเสียงลมจากปีกเท่านั้น แต่กิงโกะกลับมองเห็นพวกมันชัดเจน และเขาเตือนเด็กชายว่าห้ามผิวปากในเวลากลางคืนเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นภัยพิบัติจะตามมา วันรุ่งขึ้นกำแพงบ้านของเด็กชายก็ทะลุเป็นรูโหว่หลายรู แม่ที่เคยแข็งแรงกลับล้มป่วยหนัก เมื่อได้ยินข่าว กิงโกะก็รีบไปยังบ้านหลังนั้น และสิ่งที่เขาพบทำให้เขาตกตะลึง บ้านหลังนั้นเต็มไปด้วยหนอนทะเล มูชิที่ควรอาศัยอยู่แค่ตามโขดหิน ตอนนี้กลับมาไต่ยั้วเยี้ยอยู่ทั่วบ้าน สีหน้าของกิงโกะเคร่งเครียดขึ้น เขาไม่มีทางเลือก เขาใช้ขลุ่ยของเขาล่อหนอนทะเล พวกมันเกาะติดร่างกายของกิงโกะ ถึงกระนั้นเขาก็ยังคงเป่าขลุ่ยต่อไป เพื่อนำพวกมันไปยังริมชายฝั่ง หนอนตามเข้าไปอย่างว่าง่าย เมื่อถึงโขดหินริมทะเล เขาจุดควันไล่แมลง หนอนทะเลแตกกระเจิงกลับเข้าไปในรูของพวกมัน และไม่นานแม่ของเด็กชายก็เริ่มฟื้นตัว แต่เมื่อเด็กชายกลับมาบ้าน เขาก็พบกิงโกะกำลังรออยู่ อีกครั้งที่กิงโกะเตือนเขาอย่าผิวปากตอนกลางคืน เด็กชายบอกว่าเขาเผลอไป หลังจากนั้นหนอนทะเลก็กลับมา เสียงผิวปากดังขึ้นอีกครั้ง และกิงโกะก็รีบกลับไปบ้านของเด็กชาย ภายในบ้านฝูงหนอนรวมตัวกันอีกครั้ง และเด็กชายก็กำลังผิวปากอยู่บนต้นไม้ กิงโกะถามทำไมทำแบบนี้ แต่เขาเพียงมองด้วยแววตาที่เหนื่อยล้า เด็กชายสารภาพเขาเองก็เป็นลูกชายคนหนึ่ง แต่ไม่เหมือนน้องชายที่ได้รับความรัก เขากลับถูกใช้เป็นเพียงเครื่องมือหาเงิน บางทีเขาควรยอมแพ้ต่อครอบครัวนี้ กิงโกะให้ทางออกแก่เขา และบอกว่าหนอนทะเลเป็นอาหารโปรดของฝูงหมูชินก เด็กชายนั่งเงียบ จากนั้นเขาก็ไปสมทบกับกิงโกะที่ชายฝั่ง รอคอยรุ่งอรุณ เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้น เสียงผิวปากของเขาก็ดังก้องไปทั่วทะเล ตอนนั้นเองที่พ่อของเขาบอกให้เขาเลิกผิวปาก แต่เขาดูเหมือนจะไม่สนใจอีกต่อไปแล้ว เสียงผิวปากของเขาดังขึ้นเรื่อยๆ ฝูงหมูชินกบินเข้ามาเหมือนพายุไต้ฝุ่น พวกมันกลืนกินหนอนทะเลภายในบ้านทั้งหมด พ่อของเขาคิดว่าเป็นพายุก็ตื่นตระหนก สุดท้ายบ้านก็ถูกทำลาย แต่ครอบครัวก็รอดชีวิต และเด็กชายก็จากไป มีเพียงปิ่นปักผมที่เขามอบให้แม่เท่านั้นที่ยังคงเป็นหลักฐานว่าเขาเคยมีตัวตนอยู่ ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย แต่ในมหาสมุทรมีเรือลำหนึ่งปรากฏขึ้น แม้ไม่มีลมมันก็สามารถแล่นต่อไปได้